ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนมายากลที่ทำให้เหรียญหายไป โอเค วิธีทำก็ผมแสดงให้ดูไปแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็โชว์ให้ เตรียมมาแค่เหรียญเดียวพอละ โชว์ให้ดู ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เอาเหรียญมาไว้ตรงมือข้างที่คุณไม่ถนัด แล้วก็กำมือข้างนี้ไว้ แล้วก็ทำเป็นรูครับ นี่มันก็ไม่รู้แล้ว แล้วก็เอาเหรียญมาไว้ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงปุ๊บ อย่างนี้ แล้วมันก็หายไป ดูกันแบบเร็วๆนะครับ นี่ครับ มีเหรียญหนึ่งเหรียญปุ๊บ หายไปอยู่ตรงนี้ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่นี้ก็เอาไปโชว์เพื่อนได้ แต่เพื่อนแม่งจับได้ครับ ไม่รู้โชว์ทำไม ล้อเล่น ยังไม่เคย ฮ่า คิดเองเลย <laughs> คิดเอง นี่ผมคิดเองจริง ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วย ก็ติดทำไมล่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ